Hello everyone, welcome to Basic English Grade ten. I'm Teacher Urairat Nintaisong. The topic for our lesson today is reading, which is about young people and crime. In this lesson, you will learn some new words which are about crime. Moreover, we will review the use of plural and infinitive. Also, we will review the use of conditional sentence type one and two. And at the end of the lesson, you will be given some activities to do so that you can recheck your understanding. If you are ready, let's begin our lesson now. In this activity, you will be given a minute to read the newspaper clip, the comment of Anthony ninety-five, and later we will answer two questions, which are: what problem is Anthony ninety-five writing about, and what action does he suggest? If you are ready, let's get started now. Okay, all right. อ่าครูหวังว่านักเรียนจะอ่านคอมเมนต์ของแอนโทนีเก้าสิบห้าจบแล้วนะคะ เรามาสรุปไปพร้อมกันเลย แอนโทนีเขาได้โพสต์ไว้ว่า สาเหตุของปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มสูงนั้นนะ มาจากการที่วัยรุ่นเนี่ยเขาไม่มีกิจกรรมหรือว่าไม่มีสถานที่ที่น่าสนใจให้เขาไปร่วมให้เขาไปแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย โรงภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นลานสเก็ตนะคะ แล้วเขาก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า หากสังคมยังเป็นอยู่แบบนี้อีกแน่นอนเลยค่ะ ปริมาณอาชญากรรมต้องเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาตอบคำถามสองคำถามกันนะคะ มาดูซิคะว่าคำตอบของนักเรียนจะใกล้เคียงกับของคุณครูไหม คำถามแรกค่ะ What problem is Anthony ninety-five writing about? ดูคำตอบเลยนะคะ The answer is young people need more to do than just watching T V. เขาอยากวัยรุ่นเนี่ยอยากมีอะไรทำมากกว่าที่จะดูทีวีที่บ้านนะคำถามที่สอง What action does he suggest? นะแอนโทนีเขาแนะนำว่าต้องทำยังไงนะถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ Anthony suggests that the government should get teenagers involved in working out a solution. คือเขาแนะนำว่ารัฐบาลนี้น่าจะให้วัยรุ่นได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นหรือข้อคิดเห็นในการแก้ปัญหานี้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามารู้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชญากรรมนะคะ คำแรกค่ะ convict. Convict is a verb. It means to decide officially in a law court that someone is guilty of a crime. Convict เป็นกริยาแปลว่า ตัดสินลงโทษนะผู้กระทำความผิด ต่อไป Burglary. It is noun. It means the crime of illegally entering a building and stealing things. เป็นการลักขโมยนะโอเคต่อไป Graffiti. Graffiti is writings or drawings made on surfaces in public places. เน้นย้ำว่าเป็น public places นะคะ เป็นการขีดเขียนบนสถานที่สาธารณะซึ่งสร้างความสกปรกเลอะเทอะนะคะ คำต่อไป vandalism. It is noun. It means the crime of intentionally damaging property belonging to other people. การไปทำลายข้าวของทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนะที่ไม่ใช่ของตัวเองนะโอเคและคำสุดท้าย shoplifting. It is the illegal act of taking goods from a shop without paying for them นะเป็นการกระทำนะในการขโมยสิ่งของจากร้านค้าโดยที่ไม่จ่ายนะไม่ชำระเงินนั่นเอง และนี่ก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชญากรรมที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาทบทวนการใช้ gerund กับ infinitive นะคะ มาดู gerund ก่อนเลย Gerund คืออะไร gerund คือรูปกริยาที่เติม ing นะ ที่อาจจะทำหน้าที่เป็นประธานก็ได้นะ หรือจะวางไว้หลังคำบุพบท หรือคำกริยาบางคำก็ได้นะ วันนี้ครูยกตัวอย่างมาบางคำนะ อย่างเช่นคำแรก to be fond of นะนักเรียนสังเกต to be fond of มีคำว่า of ด้วยนะ of เป็น preposition นะ แล้วก็คำกริยานะ stop begin แล้วก็ avoid นะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรก I am fond of drinking coffee in the morning นะสังเกตดูอักษรสีแดง drinking drinking เราเรียกว่า gerund รู้ได้อย่างไร เพราะว่าคำนี้วางไว้หลังอะไรคะ preposition คือคำว่า of นั่นเอง to be fond of แปลว่า ชอบ ฉันชอบการดื่มกาแฟในตอนเช้านะ ต่อไป He avoided talking with me yesterday นะดูอักษรสีแดงค่ะ talking เรียกว่า gerund นะ รู้ได้ยังไงว่าเป็น gerund เพราะมันตามหลังด้วยคำว่า avoid นะ ในประโยคนี้ avoided นะ เป็น past tense นะ เขาหลีกเลี่ยง ที่จะพูดกับฉันนะ หลีกเลี่ยงการพูดกับฉันนะเมื่อวานนี้นะ อันนี้คืออการใช้ gerund นะ ต่อไปมาดู infinitive infinitive คืออะไรนะ คือรูปกริยาที่อยู่ในรูปปกตินะที่ยังไม่ได้ผัน ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนักเรียนรู้จัก is am are ใช่ไหมคะ ก่อนที่มันจะมามาเป็น is am are มันคืออะไร ย้อนกลับไปนะใช่ to be นะ to be นั่นแหละค่ะ เราเรียกว่าเป็น infinitive หรือช่องศูนย์นั่นเองนะ แบ่งเป็นสองอย่างค่ะ เป็น infinitive with to นะกับ infinitive without to ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะโอเค มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรก I want to know where he lives นะนักเรียนสังเกตดู to know นะมี to มาด้วยนะแบบนี้เราเรียกว่า infinitive with to หรือบางคนจะเรียกว่า to infinitive ก็ได้นะรู้ได้ยังไงว่าคำนี้ต้องใช้ to know มาตามหลัง want นะรู้จักตรงไหน รู้จักกริยา want ค่ะ กริยา want โครงสร้างของมันก็คือ want to do something นั่นเองนะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง I can swim in the sea นะสังเกตอักษรสีแดงคำว่า swim swim นี่เป็นอะไรคะ มี to ไหม ไม่มี ตัวนี้เรียกว่า infinitive without to ที่ไม่มี to มานะ เพราะว่า swim นี้วางไว้หลังคำกริยาช่วยนะ ในที่นี้คือคำว่า can นะ เป็น modal auxiliary นั่นเองนะคะ อันนี้คือการใช้ infinitive ค่ะ ต่อไปเป็นการใช้ if clause นะ if clause วันนี้เราจะทบทวน type วันและ type ทูนะ if clause type วันโครงสร้างก็คือ if บวก present sim แล้วก็ future sim นะ present sim นี่ก็คือเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งนะมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ If I have time I will call him นะสังเกตดูกริยา have นะอยู่ในช่องที่หนึ่ง will call will บวก verb infinitive ประโยคนี้แปลได้ว่านะถ้าฉันมีเวลาฉันจะโทรหาเขานะถ้าฉันมีเวลาฉันโทรหาเขาประมาณนี้นะคะ ต่อไปดู type ทูบ้าง type ทูนะคะ if บวก past sim past sim ก็คือ subject บวก verb ช่องสองนะ แล้วก็ตามด้วย future in the past คือ would บวก infinitive นั่นเองนะมาดูตัวอย่าง If I had time I would call him นะคะ ถ้าแปลนะ แปลเป็นภาษาไทยก็แปลได้ออกมาเหมือนเอ่อ type วันเลยคือ ถ้าฉันมีเวลา ฉันจะโทรหาเขา แต่ที่นี้ความหมายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าพูดโครงสร้างนี้นะ I if I had time เนี่ยแสดงว่าฉันไม่มีเวลา I would call him ฉันก็จะโทรหาเขาไม่ได้ สรุปแล้วก็คือ ฉันไม่มีเวลาแล้วฉันก็โทรหาเขาไม่ได้นะโอเค อันนี้คือ if clause type วันและ type ทูนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อเออเป็นการทบทวนสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ มาเริ่มที่ข้อ A ก่อนเลยนะคะ Complete the sentences use the gerund or infinitive form of the verb นะข้อแรกครูทำมาให้ก่อนเลยนะคะ ตอบคำว่า to buy นะ I can't afford to buy the new U two C D this month นะทำไมเลือกตอบ to buy ดูจากตรงไหนนะดูจากคำว่า afford นะโครงสร้างของกริยา afford คือ afford to do something นะคะอ่ะมาดูข้อสองต่อเลย ข้อสองโจทย์ค่ะ I want be a rock star มีให้เลือกสองตัวที่นักเรียนจะเติมคือ being หรือ to be ดูจากตรงไหนคะ ดูจากคำว่า want ค่ะ ซึ่งเป็นกริยาของประโยคนี้นะคะ ฉะนั้นคำตอบคืออะไร I want to be a rock star ค่ะฉันอยากเป็น ฉันต้องการเป็น a rock star นะคะสำหรับข้อที่เหลือก็เดี๋ยวนักเรียนทำเองเนาะ ต่อไปมาดูข้อ B ค่ะ Complete the sentences use the correct form of the second conditional Second คือที่สอง คือ if clause type อะไรคะ type two ซึ่งตรงข้ามกับความเป็นจริงในปัจจุบัน คือเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันนั่นเองนะ ดูตัวอย่างข้อแรกนะ If I live by the beach ถ้าฉันอาศัยอยู่ใกล้นะ ชายหาด I would go surfing every day ฉันจะไป surfing เนี่ยทุกวันเลยนะ แต่ความจริงแล้วถ้าถ้าเขียนในรูปนี้ก็คือ ฉันไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้นะ แล้วการที่ฉันจะไป surfing เนี่ยก็ไปไม่ได้ทุกวันหรอกนะ เอามาดูข้อสองค่ะ ข้อสอง if clause ขึ้นต้นเลยนะ ให้กริยา have มานะ type two have ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เป็น had นะ ส่วนประโยคสอง main clause not share เรารู้แล้วว่าต้องมี would แล้วก็ infinitive แต่มี not ก็เป็นอะไรคะ would not โอเค มาดูคำตอบนะคะ ใช่ไหม If we had a bigger house นะ I wouldn't share a bedroom นะ ก็คือการที่ผู้พูดพูดประโยคนี้มาแสดงว่าตอนนี้เขาไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังที่ใหญ่นะ แล้วเขาก็ต้องนอนรวมกันกับหลาย ๆ คนนะเขาก็บอกว่าเออ นี่นะ ถ้าฉันมีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ ฉันก็ไม่ต้องแชร์ห้องนอนกับคนอื่นแล้วนะอะไรเงี้ยต่อไปข้อสามค่ะ complete the sentences นะ ข้อนี้เป็นการใช้ wish นะคะ เป็น present situation ซึ่งเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะ ดูโจทย์ที่เขาให้มาข้อแรกนะคะ My computer's too slow นักเรียนรู้ไหมว่า apostrophe s เนี่ยย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก is นะคะ รู้ได้ยังไง ดูคำว่า slow นะ slow เป็น adjective ฉะนั้น my computer is นะ เป็นกริยานะ ก็ได้ประโยคใหม่ว่า I wish I had a faster computer อันนี้คือความปรารถนาของเขา เขาอยากจะมีคอมพิวเตอร์ที่มันใช้ได้เร็วกว่านี้นะคะ โอเค อ่ามาดูข้อที่สอง ข้อนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ I'm too short แปลว่า ฉันเป็นไงคะ ฉันเตี้ยเกินไปนะสำหรับคนเตี้ย คนเตี้ยก็อยากจะอะไรคะ อยากจะสูง อ่า โอเค I wish อ้าว จะเอากริยาตัวไหนล่ะ ดูออกไหมคะว่าจะใช้ตัวไหน อ่ะเรียนย้อนกลับมาดูตรง I'm too short short เป็นอะไรคะ short เป็น adjective ฉะนั้น verb ที่จะมาใช้กับ adjective ก็คือ verb to be นะ verb to be ช่องที่สองคือ was กับ were ในที่นี้เป็นไปไม่ได้ เราใช้อะไรคะ อ่า I wish I were taller ฉันอยากสูงกว่านี้จังเลย ตอนนี้ฉันเตี้ยมาก อะไรประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือการใช้ wish นะคะ เดี๋ยวที่เหลือนักเรียนก็ลองไปทำดูเนาะ ไม่ยากนะ ต่อไปข้อ สอง เอ นะคะ ดูคำถามดูคำสั่งก่อนค่ะ Complete the sentences use the correct form of the word at the end นะในข้อ สอง เอ นี้เป็นเรื่องของการใช้ suffix นะ suffix ครูให้คำกริยามาและนักเรียนทำกริยาให้เป็นคำนามนะอย่างเช่นคำแรกเนี่ยคำว่า prepare ทำยังไงทำให้ prepare เป็นคำนามก็เติมอะไรลงไป ation นะโอเคอ่ะมาดูข้อที่สองเลยนะคะ ครูให้คำอะไรมา imagine เป็น verb คำนามของ imagine คือคืออะไร มาดูกัน imagination แปลว่าอะไรคะ จินตนาการค่ะ He has a perfect imagination for writing stories เขามีจินตนาการที่เป็นไงคะ เลิศหรูอลังการนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปข้อ B ค่ะ Circle the word or expression that has different meaning from the others นะให้วงกลมคำที่เป็นไงคะ มีความหมายต่างจากพวกค่ะ ข้อที่หนึ่งนะเขาให้มาแล้วนะ ให้คำตอบมาแล้วคือคำว่า break the law นะ break the law ต่างจากสองคำยังไงสองคำนะคำแรกนะ pay a fine นะ pay a fine แปลว่าจ่ายค่าปรับนะทำผิดแล้วจ่ายค่าปรับ ส่วนอีกคำหนึ่ง be sent to prison ก็คือถูกส่งเข้าคุกนะคะ ส่วนคำที่มีความหมายต่างพวกก็คือ break the law ก็แค่ฝ่าฝืนกฎแต่ก็ไม่ได้รับบทลงโทษอะไรนะ มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองคำแรก get into trouble นะเกิดความยุ่งยากเกิดปัญหานะคำที่สอง get away with นะแล้วก็คำที่สาม get caught นะโอเค นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ มาดูคำตอบกันค่ะคำนี้ค่ะ get away with ก็คือหนีไปได้ ใช่ไหมคะโอเคส่วน get into trouble ก็เจอความยุ่งยากมีปัญหา get caught ก็เป็นไงคะ โดนจับ โอเค ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายนะแบบฝึกหัดสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้ค่ะ Complete the sentences with one of the words or expression from exercise two B นะให้เอาคำมาจาก exercise สอง บี ตรงนี้นะมาเติมนะคำแรกครูให้มาแล้วนะคะ If you are put on probation, you will go to prison if you break the law again นะโอเค มาดูคำตอบข้อที่สองเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกคำไหน โอเค If you don't get caught ถ้าคุณไม่ถูกโดนจับ ถ้าคุณไม่ถูกจับนั่นเอง then you then you อะไรคะ โอเค มาดูคำตอบเลย You get away with it นะคุณก็หนีไปได้ไง คุณไม่ถูกโดนจับนะคะ และนี่ก็คือ exercise ที่นักเรียนได้ทำกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ แล้วเราเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ Goodbye.